ก็หายอ่ะ ไหนคะ คนมาเอาคนนี้พอ ไปเฮ็ดมาเปียไว้ก่อน มีขันที่ตาที่ได้เอากองที่
อันนั้นน้อย อันนั้นน้อย เลือกขังก่อนนั่น
ที่ชินนั่นแหละ ธนาคารเขาก็มันใจเต้นใจเต้ากันนะ
มันไหม้ลูกข้างใน
ตั้งกินเขา อันปี้ๆ เนี่ยค่ะ หนูอันปี้ๆ เนี่ย โอ้ ไผขึ้นขึ้นอ่ะ เขาสูงเออ
ใครเฮอปี้ๆ เข้ากันนั่งวะ
อันนั้น 5 บาทนะจ๊ะ อันนั้น 5 บาทเมื่อกี้เนี่ย อันนี้อะไรอันก็ ไม่ต้อง 5 บาทสองอันเลยค่ะ อันนี้ของมันก็มีอะไรแต่ว่า ผู้ความขายเหรอ
5 บาทว่ะ
เอ้ย แต่ละได้ตุ๊กเกียบ
นั่นนะ
มันโหลดด้วยยาวหนึ่งก็
ผู้ความขายเหรอ
มา เอาค่าไหนเลยลูก เอาค่าไหนแหละ
อะไรเอา เอ๊ะ เอามา เอามากินมาลูก
ไฟมันแฮงแฮงหนาวะ เอาออกไว้ละ เอาออกไว้ละน้อง มันแฮงหนากลับมาได้ไหม้หมดอะ โยงปะเดตี้ <laughs> จะเอากินใหม่ จางเห็นได้มีมาจอยอินนะ
เขาว่าได้ เพราะเห็นลูกไปเขาได้กินจอยเขาอะไรอ่ะ ลูกก็ไป
ลูกไป
ไปเขาไป เขาไม่ไป ไม่เดี๋ยวเต็มหมดอ่ะ ไปรอ
ได้ค่ะ
โอเค ไปกับหมดแก้วใช่ไหม กลางก็เป็นมีก่อน
โอ้ กินเค้กกำลังเย็นเคี้ยว
ก็ซึ้งว่าละกัน
แล้วล่ะว่าจะกินอะไรอยู่
ลูก
กะสุกแล้วมันเป็นหังทำจิ้มเนี่ย
ใช่อะ
กะสุกน้ำเนี่ย
นี่นั่นน่ะ ไปก่อนนะ ถ้าไปกินแต่ถ้ากันไม่ได้
ก็เอากินก็มาให้เรา
5 บาทสองอันเลยนะเนาะ มุกเลยเนาะ
มันไปสุกมา
ใช่อะ มันไปสุก
เปิ้นหยิบเหรอ กินเก็บโคตรไหน เปิ้นหยิบกินจังได๋มี นั่นมันเนี่ย กาวกินมาเลย ในการไปกันละ กาวมาของเขาตั้งกัน มาตานะ ตาตัวตั้งกันนะ